ผ่าตัดหัวใจนะครับลูกค้าเราก็เป็นกลุ่มโรงพยาบาลชั้นนำที่เป็นโรงเรียนแพทย์เป็นหลักนะครับ แต่ทีนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามาทำให้เราแบบ ไม่สามารถเข้าไปที่โรงพยาบาลได้ เราก็เลยมองเห็นโอกาสอีกช่องทางหนึ่ง ก็คือเป็นตลาดที่เป็นเกี่ยวกับเวชภัณฑ์แล้วก็ตลาดออนไลน์นะครับ เราก็เลยเปิดเป็นเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะครับ ให้มาขายเวชภัณฑ์ โดยที่ตัวแทนจำหน่ายของเราครับ ไม่ต้องลงทุนควักเงินตัวเองเลยสักบาทเดียวนะครับ เป็นยังไงนะครับสำหรับเวชภัณฑ์มันมีอะไรบ้าง ก็จะมีแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็เป็นเวชภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับ ที่เป็นเวชสำอาง อุปกรณ์การแพทย์ แล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็นของใช้ทั่วไปครับ นี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่ามัน มา สิบสอง รายการที่ขายดีมากๆเลยที่เรามีการซื้อขายอยู่เป็นประจำนะครับ ทุกคนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ไม่ว่าจะเป็นหมวกแมสถุงมือเจลสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ หรือว่ากลุ่มที่เป็นแบบเครื่องวัดความดันเครื่องวัดอุณหภูมิอันนี้ก็ใช่ครับ ก็ มันน่าสนใจขนาดไหน มูลค่าตลาดผมยกมาอย่างเช่นเจลสเปรย์แอลกอฮอล์กับหน้ากากอนามัยนะครับ แค่สองอย่างเนี่ยครับ ในปีที่ผ่านมามูลค่าตลาดสูงถึงเกือบเกือบหกหมื่นกว่าล้านบาทเลยนะครับ หรือว่าที่เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิกับเครื่องวัดความดันเนี่ยรวมๆกันก็สองร้อยกว่าล้านบาท ก็ลองคิดดูว่าถ้า เราสามารถแบ่งตัวเลขตลาดเนี่ยมาเป็นตัวเลขที่เป็นยอดขายของเราเองได้นะครับ มันก็เป็น รายได้ที่น่าสนใจเลยนะครับ ที่เรามองว่าตลาดนี้มีโอกาสที่จะเติบโตเรามองอยู่สามอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือที่เป็นตลาดของผู้สูงอายุนะครับเพราะตอนนี้ประชากรไทย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นประชากรผู้สูงอายุเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมี ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ อันที่สองก็คือที่เป็นเกี่ยวกับหน่วยงานราชการนะครับ ซึ่ง เป็นหน่วยงานที่มีงบประมาณจัดซื้อจัดจ้างสำหรับการซื้อเวชภัณฑ์เข้ามานะครับ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะไปซื้อกับใครที่ไหนก็ได้ คือจะต้องแบบ มีการออกเอกสารชัดเจน มีขั้นมีตอนนะครับ แล้วก็ซื้อไม่ใช่ซื้อกับใครก็ได้ ต้องซื้อกับคนที่แบบบุคคลมีความรับ มีการรับรองเป็นนิติบุคคลเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็วินเทคก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ให้เขาได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ สุขภาพมันมันเป็นเทรนด์นะครับ คนไทยเราก็มีการใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มมากขึ้นครับ ถ้าเรามองว่าตลาดนี้ว่าน่าสนใจและอยากจะลงทุนเองนะครับ เราเปิดร้านขายยาสักร้านหนึ่ง อย่างน้อยก็ต้องมีเงิน ประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทเลยนะครับ ตั้งแต่การ ทำหน้าร้านตั้งแต่ ห้าแสนถึงหนึ่งล้านนะครับ การ ซื้อสินค้าเข้ามาสต็อกไว้ตั้งแต่หนึ่งล้านบาท แล้วก็ระหว่างดำเนินธุรกิจมันก็ต้องมีทุนหมุนเวียนก็ตั้งแต่ ห้าแสน บาทต่อเดือน ซึ่งมันก็ ต้องใช้เงินที่เยอะมากๆเลยเพื่อเพื่อจะทำของตัวเองนะครับ อ่าทีนี้เราอยากจะมีรายได้จากตรงนี้แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงก็ลอง ถามตัวเอง เหล่านี้ดูนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรามีเพื่อนไหมเรามี connection มี มีแบบมีฐานลูกค้าหรือเปล่านะครับ ที่สองก็คือเราใช้โซเชียลมีเดียได้ไหมก็อย่างเช่น ไลน์ Facebook เป็นต้นนะครับ แล้วก็เรามองเห็นว่าโควิดเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ในนั้นหรือเปล่าครับ ถ้าสนใจจะมาเป็นตัวแทน เราจะมีรายได้มาจาก ทางไหนบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือมีคอมมิชชั่นนะครับ ก็คือจะให้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายของตัวเองนะครับ ซึ่ง คอมมิชชั่นเนี่ยได้ตั้งแต่บาทแรกที่ขายได้เลยนะครับเราไม่มีขั้นต่ำขายได้เท่าไหร่ก็รับไปเท่านั้นเลยครับ สองก็คือถ้าสมมติว่า เราเป็นตัวแทนที่สามารถสร้างทีมขึ้นมาได้ครับได้ สร้างทีมได้สิบคนแล้วต่อเดือนเนี่ยได้มีรายได้สองล้านบาทต่อเดือนก็จะมีตำแหน่งให้นะครับเป็น Exclusive Consultant ก็คือจะมีเงินเดือนประจำให้ด้วยเริ่มตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับแล้วก็สุดท้ายถ้าสมมติว่าทั้งทีมนะครับช่วยกันปิดยอดขายได้ทุกๆสิบล้านบาทนะครับ เอ่อก็จะมีเงินโบนัสให้เป็นเงินกินเปล่าไปเลย หนึ่งแสน บาทสมมติว่าขายได้ยี่สิบล้านบาทก็ได้ไปเลยนะครับ สองแสน บาทก็แบ่งๆทั้งทีม ครับ สำหรับการขายของเราเราก็ไม่ได้ขายแค่ว่าแบบขายเป็นชิ้นเป็นชิ้นเราสามารถจัดเป็นโปรโมชั่นได้นะครับคือเราออกแบบงานขายของเราได้เลยอันนี้ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นจัดเป็นเซตนะครับสำหรับ คนไข้ติดเตียงเป็นเซตสำหรับเจ็ดวันสำหรับสิบห้าวันสามสิบวันเซตเป็นแบบแต่ละ rate ราคานะครับ ก็เป็นตัวอย่าง สำหรับช่องทางที่จะสั่งซื้อสินค้าของเรานะครับอย่างแรกก็คือผ่าน ทาง ไลน์ ทาง ทางคุณ Apple ก็ได้นะครับแล้วเราก็มี ไลน์ แอดที่เป็น ไลน์ Official ของ Wintech สองสี่ นะครับ มีเว็บไซต์ของบริษัทแล้วก็ เรามี Connection กับ แอปพลิเคชัน ด็อกเตอร์ ยู ที แซด นะครับที่เป็นแอปพลิเคชันสำหรับหาหมอปรึกษาหมอออนไลน์นะครับซึ่ง เขาก็มีการพัฒนา ในส่วนที่เป็น Marketplace นะครับ ก็จะลักษณะคล้ายๆกับ Lazada กับ Shopee นะครับที่รวบรวมสินค้าขึ้นระบบออนไลน์อันนี้ก็ ก็เหมือนกันนะครับก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ผ่าน Marketplace ของ ด็อกเตอร์ ที แซด ได้เลยครับ สำหรับขั้นตอนการทำงานของตัวแทนนะครับ ก็พอเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็คือ สร้างหาลูกค้าหาลูกค้าแล้วก็รับคำสั่งซื้อจากลูกค้าเข้ามาครับ แล้วตัวแทนส่งคำสั่งซื้อเนี่ยมาให้ทาง Wintech ทางเราจะออกใบเสนอราคาให้ ถ้าลูกค้าดูใบเสนอราคาแล้วลูกค้าโอเค ก็ตกลงสั่งซื้อสินค้าชำระเงิน ทางเราก็จะจัดส่งสินค้าให้แล้วก็ติดตามการรับสินค้าให้ด้วยนะครับ หรือถ้าเสนอราคาแล้วลูกค้ารู้สึกว่ามัน ไม่โอเคมันแพงไปเราก็สามารถ จัดหาสินค้าอื่นที่มันทดแทนความต้องการของลูกค้าให้ได้ด้วยครับ แล้วก็ ตั้งแต่การ สั่งซื้อสินค้าเข้ามาการจัดส่งสินค้าไปให้ลูกค้านะครับ ทางตัวแทนไม่ต้องใช้เงินตัวเองเลยสักบาทเดียวนะครับ ทางวินเทคดูแลให้หมดเลย ตั้งแต่การ ซื้อสินค้าเข้ามาให้การสต็อกสินค้าเอาไว้ให้ แล้วก็การจัดส่งสินค้าให้นะครับ อันนี้วินเทคดูแลให้หมดเลย รวมถึงที่เป็นเกี่ยวกับบริการหลังการขาย ปัญหาต่างๆด้วยครับ อันนี้เราก็ดูแลให้ครับ ถ้า ทุกคนนะครับสนใจที่จะสมัครเป็นตัวแทนนะครับ เราก็จะ มีขั้นตอนก็คือมีการอบรมผ่านซูมก็คือที่เรากำลังกำลังอบรมกันอยู่นะครับ แล้วก็จะ ส่งลิงก์ให้สำหรับกรอกใบสมัครออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมาให้ส่งเอกสารเป็นสำเนาเอกสารบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาสมุดบัญชีครับ นี่ก็เป็น ขั้นตอนการสมัครเป็นตัวแทนของเรานะครับ ก็ โมเดลของเราก็จะประมาณนี้ครับผมอันนี้คำ